เอาละทุกคนในวันนี้นะเราจะมาเกรียนคน อี พี แรกนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเกรียนคนในแบบของ Eat the World นะ แบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกินคนได้นะทุกคน แต่ว่าเราต้องตัวใหญ่ก่อนนะ การที่เราจะกินคนได้เนี่ยก็บอกเลยว่าเราต้องซื้อ game pass มาก่อนนะ ซึ่ง game pass อันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ Robux นะ ซึ่งผมก็เติมไปที่เรียบร้อยแล้วแหละ จริงๆแล้วผมก็เติมมาหมดแล้วทุกคน เราต้องทำให้เราตัวใหญ่ก่อนนะ ถึงจะกินคนอื่นได้นะ อย่างที่เห็นเลยก็คือนี่นะ มันจะมีตัวใหญ่อยู่ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็มีไอ้ตัวนี้อยู่นะ ซึ่งมันกำลัง มันกำลังไล่ฆ่ากันอยู่นะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะทุกคน เราจะไปหาที่กินเงียบๆก่อนนะ เราต้องตัวโตๆก่อน ตอนนี้เนี่ยผมอัปเกรดมาเป็นเลเวลอ่ายี่สิบห้าแล้วนะ Maximum Size แล้วก็ Walk Speed เนี่ยเป็นเวลที่เจ็ดเนาะทุกคน แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยเรามาอัพเป็นเลเวลห้านะ Eat Speed เนี่ยเป็น หนึ่งจุดสอง นะ Eat Speed เนี่ยเหมือนจะเป็น game pass ใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ไม่เป็นไรนะ เราไม่ต้องสนใจนี่ก็ได้นะอันนี้เราเดี๋ยวต้องเดินกินไปก่อนนะทุกคน ผมบอกเลยว่าตัวผมเนี่ยจะโตเร็วมากๆนะ เพราะว่าผมเนี่ยอัปเกรดไปค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ คนที่ไซส์ใหญ่สุดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวเนี่ยผมตามทันแน่นอนนะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยเราไปฟาร์มคนเดียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟาร์มเร็วมากๆเลยนะเกมนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเกรียนคนนะ เราก็เลยจะจัดชุดใหญ่สักหน่อยละกัน ก่อนอื่นเลยนะ บึ้ม อุ้ย ตอนนี้นะทุกคน เราสามารถกินตัวเล็กตัวน้อยได้แล้วนะ เดี๋ยวผมขอกินนี้แป๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะทุกคน ไอตัวเหลือง เฮ้ย ไม่ได้ ทิ้งไปก่อน ไอตัวเหลืองนะ มานี่ เฮ้ย แวบ นี่นะทุกคน เราสามารถกินเขาได้นะ งับ เรียบร้อยฮะ ได้มาห้าร้อย มาทุกคน เดี๋ยวมาลองจับคนนี้ดูนะว่าผมจะจับเขาได้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะจับเขาได้เปล่า เฮ้ย ผมจับเขาได้ แล้วผมก็กินเขาเลย เรียบร้อย เมื่อกี้หน้าผมจุ่มพื้นเลยนะทุกคน เพราะว่าผมต้องกินเขาละ เอาคนนี้ต่อไหม วิบ วิบ ไม่ติด ไม่ติด อื้อหือ ยกมาทั้งก้อนดิน ตอนนี้นะเราไซส์จะเต็มแล้วนะทุกคน เฮ้ย มันจับไม่โดนอะ เฮ้ย ไอคนนี้ นี่ไง ลิบังอาจจะปาของใส่เรางั้นเหรอ งับ เฮ้ย มีคนไปแอบอยู่ข้างบน หรือเขาเพิ่งเกิดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต อืม ทำลายข้าวของก่อนนะทุกคน เราไม่ได้จะกินดินนะ วันนี้เราจะกินคน อื้อ งับ <laughs> เปลี่ยนด่านแล้วทุกคน ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราไปใกล้ๆใครดี เราต้องไปกวนทีนใครสักคนหนึ่ง ขอเป็นไอ้ตัวเหลืองข้างบนได้ไหม แล้วเขาไม่ลงมา ลงมาแล้ว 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 เดินเนียนๆ นี่ไง กินเลยเพื่อน งับ เรียบร้อย ไม่รู้ว่าเขาจะทนอยู่หรือเปล่านะ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าผมโดนกินขนาดนี้เนี่ย ผมไม่ทนอยู่แล้วนะ ผมไปดีกว่า เอ้ย ไม่โดน นี่ไง แล้วผมก็จะขว้างเขาไง อื้อ <laughs> ได้เวลาทุกคนตอนนี้เราตัวใหญ่แล้วนะ งับ อื้อ งับ เรียบร้อยนะ ได้มา หนึ่งพัน แต้มนะ คือแบบ หนึ่งพัน นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคน ไอตัวเหลืองนะ ไอตัวเหลือง ต้องมีสักคนแหละแถวนี้ที่โดนผมกิน นี่ไง ไอตัวเหลืองอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ดักเกิด ดักเกิด ผมจะดักเกิดเขาได้ป่าวะ จับคนมากินอีกคนนึง อือ พันสอง จับต่ออีก เอ้ย มันโดนดิน ไม่เอา อือ ใครวะ ใครมันลอยอยู่กลางอากาศ จับได้ไหมเนี่ย อือ ได้แล้วนะทุกคน งับ ได้อีกแปดร้อย <laughs> มีคนพิมพ์แล้วบอกว่า <laughs> แต่เราจะไปว่าเขาไม่ได้นะ เพราะว่าเราไปกวนเขาก่อน เราไปป่วนเขาก่อน จัดไปอีกหนึ่งคนตรงนี้ได้ไหม โอ้ไม่ได้โดนดิน เฮ้ย มันจับยากจังวะเนี่ย ตัวใหญ่อ่ะ เอ้ย กินไม่ได้ กินไม่ได้ เต็มทุกคน เดี๋ยวเราต้อง up size ก่อนนะ เป็นเท่าไหร่อะเวล อันนี้เป็น walk speed นี่หว่า นี่นะ up ไป โอเค เฮ้ย เมื่อกี้เขาดิ้นหลุดเหรอใช่ไหม คนดีต่อเลยละกัน เฮ้ย ใคร ใครหลบในบ้าน ไม่ให้หลบครับ ไม่ให้หลบ นี่ไง เราแบบจอมทำลายด้วย ซัดหมดครับทุกคน บึ้ม มีคนแอบอยู่ข้างล่างทุกคน มีคนแอบอยู่ข้างล่างนะ มีคนแอบอยู่ข้างล่าง โอ้ย ติด ติด โอ้ยโหทำลายไม่ได้วะกรงอันนี้ เอ้า ใครเนี่ย หยิบ โอ้โห ผมไปหยิบใครมาวะ โห แล้วกรงนี้มันทำลายไม่ได้ทุกคน เอ็งมาแอบเนียนฟาร์มอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย หืม อุ้ย ผมจับเขาไม่ได้อ่ะ งับ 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 นี่ไง แล้วก็โดนงาบเรียบร้อยพันสอง <laughs> คือผมต้องบอกก่อนนะว่าไอ้เกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณตายเนี่ย คุณจะต้องเริ่มฟาร์มใหม่ตั้งแต่ต้นนะ ซึ่งผมบอกเลย การที่คุณโดนกินหรือว่าโดนฆ่าตายเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหัวร้อนทุกคน มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหัวร้อน อุ๊ย ปลาเหรอ ปลาใส่เหรอ ปลาใส่เหรอ หืม ทุกคนเห็นด้านบนนั้นหรือเปล่าครับ ทุกคนเห็นด้านบนนั้นหรือเปล่า หนึ่งพันแปดร้อยนะ โอเค ได้เลย ผมว่าผมน่าจะกินเขาได้นะ ผม แปดพัน เลยอะ เฮ้ย ลงมาแล้ว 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 สันติ สันสันติไม่มีอยู่จริง
Surprise, motherfucker.
งับ <laughs> บวก สามพัน นี่ไง งับ ลงมา เกิดใหม่เอาวิ่งหนี วิ่งหนี ไปไหนครับ งับ <laughs> ผมบอกเลย ไม่ออกตอนนี้แล้วจะออกตอนไหน งับ เห็นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่า เหมือนว่าจะมีคนติดบั๊กลอยอยู่ตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะช่วยแล้วกันนะ โอเค ผมเป็นคนใจดีนะทุกคน เดี๋ยวผมจะช่วยแล้วกันนะ งับ ได้มาสี่พันโคตรเยอะนะ มาต่อดีกว่านะทุกคน คนนี้นะเขาน่าจะเหลี่ยมเยอะอยู่ เขาไม่ยอมตัวโตนะ เขาแบบว่า พอเริ่มใหญ่มานิดนึงเนี่ย เขาจะ resize แล้ว <laughs> นี่อะไรเหรอ อะไรเหรอ โดนจับดี มา อันนี้น่าน่าจะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่หมดแล้วนะ น่าจะเป็นคนใหม่หมดแล้วแหละ คนเก่าๆคนเก่าๆน่าจะแบบกูไม่อยู่แล้ว ไอ้นี่มันเกรียน ผมว่าผมน่าจะกินเขาได้แล้ววะ เฮ้ยยังกินไม่ได้เหรอ มามา มา อยากจะแก้แค้นนักเหรอ มาได้เลยเพื่อน โอ้เฮ้ยโดนปลาใส่หลัง ได้เวลากินคน ได้เวลางับเรียบร้อย อย่าซ่าครับผม อย่าซ่าครับ อืม นี่เอฟอุ้ย ไม่โดนได้ไงวะ นิดเดียวเอง อะไรอะไร คนนี้เขาจะวิ่งหนี คนนี้เขาจะวิ่งหนี นี่ไง จะวิ่งหนี จะวิ่งหนีเหรอเก้าร้อย อันนี้ดีจะทำอะไรครับ ยืนนึกอยู่เหรอหนึ่งพันเฮ้ย เอ๊ะตัวเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว ตัวเปรี้ยว ไอ้นี่เปรี้ยว โอ้โห จับ เฮ้ย ไม่ทันเหรอ ได้ไง นี่ เอ้ย จับไปโดนเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหมดเวลาไปก่อน ไม่งั้นนะทุกคน ผมบอกเลย ได้มันกว่านี้นะ อ้าวอ้าวมีคนหาเรื่องนะ มีคนหาเรื่อง นี่ไง นักเลงเหรอ ชอบปาดินใส่คนอื่นเหรอหืมชอบปาดินใส่คนอื่นเหรอ ได้ดิ ผมจัดให้ <laughs> บอกเลย ผมไม่ช่วยใครสักคน จังหวะนี้กินอย่างเดียว เฮ้ย เอาวะ เพิ่งเกิด เพิ่งเกิดเหรอ ไอ้นี่เดินอยู่ทำไร ทำไรครับ นี่ไง ไม่ได้นะทุกคน เราเราต้องทำลายตึกนะ ตึกนี้มันมีคนแบบ มันมีพวกที่แบบว่าชอบปีนหนีนะ อืม แล้วทำไมผมหยิบดินมามันไม่เห็นวะ เออ เรียบร้อย ตึกระเบิด ตึกระเบิด ผมบอกเลย ตึกระเบิด โอเคทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมว่าผมพอเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ รู้สึกว่า คนในเซิร์ฟเริ่มจะร้อนแล้วนะ เริ่มจะด่าผมแล้ว เป็นผมผมก็ร้อนนะ เอาจริง <laughs> โอเค หยุดความเกรียนของเราไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะทุกคน แล้วไอ้นี่มันมาอีกแล้ว ไอ้นี่มันมาอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวขอจับนี่ ขอจับหน่อยแล้วกัน โอ้ย ไปไหนแล้ววะ เออ กินเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคน ใครที่ยังไม่ติดตามผมเนี่ย ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมจะมาเกรียนโดยการเอาระเบิดลง map นะทุกคน นี่ เรามีระเบิดปรมาณูลง map อยู่ด้วยนะ แบบนิวเคลียร์เลยแบบตุ้มเดียวหายก map นะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน บ๊ายบายครับผม